การเรียนรู้ไม่เคยง่ายขนาดนี้ เราได้สร้างเส้นทางใหม่ให้กับผู้เรียนมากมาย ด้วย 3L-Learning ที่ยืดหยุ่นและเข้าถึงได้ทุกที่ วันนี้มาฟังประสบการณ์จากผู้เรียนจริงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อสติประภาพินโรจน์ชื่อเล่นพลอย ตอนแรกเรากำลังมองหาวิธีพัฒนาทักษะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับสัตวแพทย์ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในห้องเรียนแบบปกติค่ะ และสามารถจัดหาเวลาเรียนได้เอง สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน ตอนนี้เราสามารถเรียนรู้ทักษะที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภธานามีผล กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจ เกี่ยวกับสายงานด้านการจัดการค่ะ แล้วก็ได้มาเจอแพลตฟอร์ม 3L-Learning นี้ค่ะ สิ่งที่ดิฉันชอบสำหรับแพลตฟอร์ม 3L-Learning นะคะ นั่นก็คือ มีการสอนที่เข้าใจง่าย มีการยกตัวอย่างจริง สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีค่ะ ตอนนี้ดิฉันได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และมั่นใจมากขึ้น ในการนำไปปรับใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวกัญญาพานทอง ชื่อเล่นชื่อมิ้นกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขาเทคโนโลยีและการสื่อสาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ตอนนี้เรากำลังได้มองหาการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ จนได้มาเจอแพลตฟอร์ม Online 3L-Learning นี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกชอบคือ เราสามารถเริ่มต้นได้แม้เราไม่มีพื้นฐานมาก่อน และแพลตฟอร์มนี้ยังมีเนื้อหาครอบคลุมทุกอย่างที่เราต้องการ และตอนนี้เราก็ได้รับทั้งความรู้และทักษะที่จะไปใช้ในอนาคตในสายการทำงานแล้วค่ะ
คุ้มค่าทั้งด้านเวลาและการลงทุน
ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แพลตฟอร์มนี้ช่วยเพื่อนๆได้จริงค่ะ
อย่ารอช้า การเริ่มต้นการเรียนรู้คือก้าวแรกสู่ความสำเร็จค่ะ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผู้เรียนที่เปลี่ยนชีวิตด้วย 3L-Learning สมัครวันนี้และเริ่มต้นความสำเร็จของคุณได้เลย